โอ้โหได้ละโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ว้าเฮ้ยเกือบสวยเกือบสวยเกือบสวยเอาแล้วได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย ล้มแล้ว โอ้
เย้
ทำได้ไงวะ
โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็น
แรงเหี้ยอะไรสักน่ากลัวชิบหายอ่ะ
ลง
อ้าว ลงเหรอวะ
โอ้โห พอดีอ่ะไอ้เหี้ย อย่างนั้นก็ไม่ต้องหยุดก็ได้นะครับ
เจหมาวะ
เฮ้ย
คือแบบมันไม่รู้ไงว่าเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ไปทางไหนดีวะ
เย้
เอาเดินกลับมาจาก
เท่าไหร่แล้ว
ขึ้นแท่นแล้วเว้ย ขาดเลยอ่ะ
ยังไม่แมงสาบว่ะ
เย้
ไม่ลองอ่ะ ไม่มันล้น จังหวะนี้เขาไม่ได้ลองมันหรอกของวันนี้ไงมันล้นไง
เปิดปุ๊บจับไปเพื่อน
เย้
ใจเย็น มันมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยังไม่ตกเว้ยมันยังไม่ตกอย่าเพิ่งเท
นี่ เบาๆสบายๆ ออกเย้ อีกสองครับอีกสองครับอีกสองครับ สองคะแนนเท่านั้น
จัดจัด
อีกเอ็ดโอ้ย โอ้ย เจิมแก้เกมให้
ย้ายไปไว้นัดชิงได้ไหมอ่ะ
ตกละเดี๋ยวแพ้รอบนี้จะตกละ
เออแพ้รอบนี้
อ้าวจบแล้วเหรอไม่ใช่ละ อุ้ย ไม่เอาให้มันชนะดีกว่า อย่าเพิ่งใจเย็นเลย เฮ้ย
หก set point เอ้ยเอ้ยหก game point ไอ้สัตว์
ไอ้นอนเพิ่งมา
ใจเย็นเย็น
เฮ้ยบังบัง
ทำแป๊ด ระวังพลิกล็อกแค่นั้น
เฮียอะไร
ไปยากกันไปแล้ว
ลูกสุดท้ายเว้ย
มันชิบหายอ่ะ
คู่ ใจเย็นใจเย็น
ดิวเลยดิวเลย ดิวดิวดิว กูเริ่มประมาณใจตั้งแต่ อี ที บี เซิร์ฟละ
อุ้ย อุ้ย
ที บี ติดท็อปติดเรียบร้อยเลย
อุ้ย
มันลุ้นไว้ลูกสุดท้าย
มันต่อเวลาตายอ่ะพวกเนี้ย
ตายยากจังวะ
เฮ้ย
คู่ ตายยากจริงเลย เฮ้ย
โอ้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มี video
เยี่ยมมากชิบ
โอ้โหงานนี้มีดิวอ่ะ
ถ้ามีอีกเซตด้วยทำไง
ให้กูได้กูเป็นกูกูพิมพ์จีจีว่ะ
ขอให้เกมจบขอให้เกมจบ
โอ้ยดิวดีกว่ามันกว่ากันเยอะ
อุ้ย